ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าแม่ 22,000 ตรงนี้ดีกว่าพี่ก็พระแล้วครับพูดตรงๆนะครับชุดนี้ฮะ คือมันมาจากเมื่อวานซืนนะครับเมื่อวานซืนเนี่ยเรา test ที่เป็น 4060 Ti ไปแล้วราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 25,000 ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าถ้าใครหลายๆคนนั้นยังคงลังเลหรือว่ายังคงตัดสินใจไม่ได้เนี่ยก็ลองดู system นี้ดูเดี๋ยวเราว่ากัน i5 12 F ตัวเนี้ย CPU ที่ขายดีที่สุดใน CPU Intel แล้วก็การ์ดจอวันนี้เป็น RTX 4060 จาก Palit นะครับ Infinity 2 RAM 8 GB ตัวนี้เป็น 4060 ครับ มันจะเป็นยังไง รับชมกันเกมแรกครับ กับ Call of Duty Modern Warfare Full HD Quality Extreme FSR 3 Frame Gen เท่าไหร่ครับไอคิว 220 เฟรมไอชิบหาย แรงไม่แรงอ่ะอูแม่งแรงชิบหายพุ่งตรงไม่ได้ปากตอแหลเลย คือไม่รู้จะโกหกยังไงเว้ย ผมอยากให้ดูเฟรมจริงเฟรมจริงแม่งแรงมาก Forza Horizon ภาค 5 ครับ Forza ปรับยังไง Ultra ไป Full HD 100 แล้วเป็น Full HD พลังดิบเท่าไหร่ครับ 140 เฟรม แรงอยู่ดี แรงอยู่ดี นี่คือ Full HD Ultra พลังดิบครับ คือถ้ามี frame gen อ่ะ180 แต่ถ้าไม่มี frame gen อ่ะ150 ครับ เออนึกออกป่ะ ต่อมา Helldivers 2 ตรงนี้ Display เป็น Full HD กราฟิกเป็น Ultra ครับ Ultra Quality ครับ จะปฏิเสธอะไรอ่ะ ความแรงนี่ดูดิ แรงมะล่ะ Full HD Ultra โอ้โห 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 กูว่าแรงไอ้บันแรงนี่แรงกูอีกไอคิว ก็จบแล้วหรือเปล่าฮะ เออ Gray Zone Warfare Full HD ปรับสุดได้ เปิด DL Balance เปิด Frame Gen Frame Rate ดูดิ พอเป็น i5 นะ ฉลุยเลยว่ะไอคิวเนี่ยพัฒนาบน UE5 นะ Unreal Engine สังเกตใบไม้ปะดูดิทำไมจะเล่นไม่ได้อ่ะ 80 กว่าเฟรมนะครับ นี่คือ Last of Us Part 1นะครับ HD Graphic High นะ เราเปิด Native AA แต่ว่าเปิด Frame Gen ทับไว้ก็ยังสูงอยู่ดี คือ100กว่านะครับ เห็นปะอันนี้คือ Native AA Frame Gen ไว้ 107 เฟรม 108 เฟรมตรงนี้ใช่ปะเนี่ยสูงอยู่ดีนะ Spider-Man Miles Morales ตรงนี้ครับ Full HD DLSS Balance ใช่ปะติ๊ก Frame Gen ได้เห็นปะและทุกอย่างแม่งคือ Very High Ray Tracing Very High ไม่แย่นะ เมื่อวานผมจำได้ว่า 40 Ti เท่าไหร่180 ใช่ปะ170 ใช่ปะอันนี้103เนี่ยไม่แย่นะ เนี่ยดูดิ105เนี่ย106เนี่ย <coughs> ไม่แย่นะ เอาอะไรมาแย่เนี่ย Cyberpunk 2.77 ครับ Full HD ครับ DLSS Balance เปิด Frame Gen ครับ Ray Tracing เป็น on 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 Psycho ครับ ปรับสุดครับ เห็นปะ frame rate เท่าไหร่ครับ100กว่าเฟรม100กว่าเฟรมตรงนี้ นี่ สบาย100โอ้โอเคครับ เคลียร์112 เฟรม อันนี้เยอะอยู่นะ เห็นปะต่อมา Valorant ครับ Valorant เป็น Full HD ครับ ปรับสุดครับ จบ โอ้โห เห็นปะนี่คือพลังของ i5 เว้ย แม่งกด 400 เฟรมปรับสุดได้ จบแล้ว CPU วิ่ง 30 การ์ดจอ 50 จบแล้ว 300 ปลาย 400 ต้น 400 ต้น 300 ปลาย จบแล้ว นะครับ เห็นปะจบแล้วนะ อ่ะ ต่อไป FiveM เมืองแฟม Full HD on X2 ทุกอย่าง very high อยู่แล้วนะ เฮ้ย มีรถ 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 มีรถได้ไงอ่ะ ว้าว มีรถแฟม เห็นไหมยูโอ้โห เฟรมแม่งกูชิบหายคือยิ่งเป็น i5 นี่แม่งแบบยิ่งโคตรชิวอ่ะ เยอะจริงนะ ดูดิ เนี่ย ดูดิ คนยงคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะดูแก๊งดิ106เฟรม107เฟรมเนี่ยเห็นปะก็เป็น100เฟรมเหมือนกันเห็นปะดูดิ นี่Rebel นะ Forbidden West ครับ Full HD เห็นปะกราฟิกคือปรับสุดคือ Very High DLSS Balance เปิด frame gen เนี่ย Forbidden West เนี่ย แม่ง god เลยนะ ตรงที่ว่ามันมีDLSS 3มี frame gen ไง เห็นปะนี่คือข้อดีของมันไง พลังดิบเท่าไหร่พลังดิบเท่าไหร่คิว73อุ้ยพลังดิบแม่งแรงอยู่ดีพลังดิบแม่งแรงอยู่ดีนะครับนี่คืออะไรครับ God of War God of War Ultra Full HD มุมต่อมาคือพลังดิบครับ นี่พลังดิบลดลงไหมลดลงเหลือ 80 เฟรม ถ้าเป็นผมผมเล่นพลังดิบครับ จบมันคือ set system ที่จบในมุมนี้ Red Dead Redemption 2 Full HD Texture Ultra ที่เหลือเป็น High อะถ้าเป็นพลังดิบ ว้าวยูคิวดูดิยูร้อยเท่าไหร่อะ120โอ้เฟรมไม่ drop เลยคิว ชนขอย่าชน ชนหมาชนอ๋อไม่ชนไม่ตายว่ะ 90 เฟรมเห็นปะพลังดิบเล่นได้เนี่ย นี่คือ Red Dead Redemption 2 แค่นี้พอแล้ว ดังนั้นนี่คือ Ark Full HD แบบ Medium ครับ DLSS Balance Frame Gen เป็น on 60 70 80 เฟรมแบบนี้ก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับ สเปคนี้ควรใช้จอแบบไหนครับ Full HD 180 Hz ครับ จบ แล้วแต่งบอ่ะ คือ CPU ตัวเนี้ย i5 12 F ตัวเนี้ย CPU ที่ขายดีที่สุดใน CPU Intel แล้วก็การ์ดจอวันนี้เป็น RTX 4060 จาก Palit นะครับ Infinity 2 RAM 8 GB ตัวนี้เป็น 4060 ครับ เมนบอร์ดเหมือนเดิมครับ ASRock H610M HVS/M.2 ครับ Rev 2.0 ตรงนี้นะครับ ก็คือ RAM เนี่ยจะเป็น 16 GB DDR4 ภาษา200 MHz 16 GB ภาษา200 MHz แล้วก็ Storage ตัวนี้เป็น 256 GB ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ Power Supply ตรงนี้ 600 วัตต์ 80 plus ไว้เพียงพอประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยรับรองไม่มีผิดหวังด้วยยอดขายของมันอยู่แล้วนะครับ ผมบอกเลยว่า i5 20F 4060 ดีที่สุดแล้ว ในงบเท่านี้นะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ให้ดูเยอะขนาดนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับ ดูผมแล้ว ซื้อผมด้วย บ๊ายบาย สวัสดีครับ